ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสนะคะ ได้พ้อคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญ ผู้เพิ่นค้ำวัดค้ำวาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแม่คะสวัสดีจ้า โอ้สวัสดีคุณแม่ทั้งสองท่านเนาะค่ะเป็นจังไดแน่เนาะประวัติที่ไปที่มาเว้าสู่ฟังแหน่ค่อยได้มาอุปถากอุปถัมภ์อยู่วัดแห่งนี้ค่ะแม่ค่ะ
บัดนี้บ่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยแม่ก็ค้ำมาหลายปีแล้วเนาะอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
แต่อันว่าโชคลาภโชคหมานแต่ว่า
อืม
โอเคอยู่
มาขอน้ำปูเฮานี่เนาะ
ขอน้ำปู่องค์ดำนะคะ
ขอน้ำปูองค์ดำให้ว่าอุปถากอุปถัมภ์มานี่หลายปีแล้วเนาะแม่เนาะ
สิบกว่าปีเลย
สิบกว่าปี โอ
จ้ะเป็นไม่ออกกันคำอาจารย์เพิ่นอยู่นี่ค่ะ
้ ค่ะ ค่ะ โอ้ให้ว่าเบิ่งเบิ่งแต่หน้ารถค่ะ
จ้ะ
พี่น้องค่ะหน้าคนอิ่มบุญเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้ะ
หน้าก็สิผ่องสิใสแล้วก็
จ้ะสร้างขึ้นที่แรกก็มาก็ได้มาเรื่อยๆ
ค่ะ
ปู่กับย่านี่
ค่ะ
องค์ดำกับอันนี่หั่น
ค่ะอืม
อืมก็มาเอางูใหญ่ลงมากะเลขได้เลขท้าย
โอ้
หกสี่เจ็ด
ค่ะ องค์เกี่ยวกันนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้
องค์ใดก็น่าได้เบิดมาองค์นี้ก็ว่าโอเคอยู่
โอ้ ค่ะ
ทั้งลาวทั้งไทย
ทั้งลาวทั้งไทย
ค่ะ
โอ้ยมื้อนี้เป็นแต่มาขอปั่นลูกปั่นหลานนำบ่ขอเพิ่งบารมีนำ
<laughs> ยังบ่ฮอดมื้ออื่นเนาะวันจันทร์เนาะวันจันทร์พุ่นเนาะ
โอ้แม่น วันจันทร์ค่อยขอบ่เฮาเฮาขอขอก่อนบ่ได้บ่แม่
จ้า มีแต่วันวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
อืมค่ะ
ค่ะ
วันจันทร์พุธศุกร์
จ้า จ้า
โอ้ค่ะ ที่มาที่ไปได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ แม่เป็น
จ้า
เคยฝันเกี่ยวกับปู่ย่าอยู่นี่บ่แม่เพิ่น
เคยค่ะ
ค่ะเว้าคร่าวๆสู่ฟังแหน่เจ้าค่ะ แม่ค่อยได้
แต่ฝั่งทางนี้เป็นเมืองบางบดเลยค่ะซา
ค่ะฟังฟังทางนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าซาความฝันของยายเลยค่ะทางนี้
อ๋อ
เป็นเมืองบางบดค่ะ
ฟังเป็นเมืองบางบดอยู่ฝั่งนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ เป็นเมืองบางบดค่ะ
จ้า
อืมค่ะวันนี้เพิ่นทางทางเมืองบางบดนี่เวลาแม่มาวัดสวดมนต์วันพระวันหยังได้ยินเสียงเพิ่นบ่ค่ะได้ยินเสียงสวดมนต์เสียงหยังบ่
ได้ยินอยู่เด้ค่ะบางเทื่อย่างลงมาเนี่ยก็ได้ยินเด้
โอ้ ค่ะ โอ้บางเทื่อบ่บ่บ่แม่น
บ่ได้อันนั้นย่างลงมาก็ได้ยินบางเทื่อ
บ่แม่นวันพระก็ได้ยิน
จ้า
โอ้ค่ะ
โอ้ยมาก็ได้ยินบางเทื่อก็ถือกินเฮ็ดอันนั้นอันนี้ได้ถือกินอยู่เด้
คือกินแนวกิน
จ้า
โอ้ค่ะ ก็คือว่าเพิ่นก็สิอยู่ของเพิ่นเนาะเฮาเหลียวบ่เห็นเนาะผู้เฮาบ่หูแก้วตาทิพย์เนาะ
จ้า
ผู้สัมผัสได้ก็สิเห็นเนาะแม่
จ้า
ค่ะโอ้ที่มาที่ไปก็ได้ญ้อนโชคญ้อนหมานเนาะค่ะบ่ว่าสิเทิงลาวเทิงไทยเนาะแม่เนาะ
แม่น ทั้งลาวทั้งไทยเดี๋ยวนี้ค่ะปู่องค์ดำขึ้นมานี่
ค่ะ ค่ะเพิ่งมาใหม่นี่เนาะค่ะแม่เพิ่งเฮ็ดแล้วนี่เนาะ
จ้าเพิ่งมาใหม่นี่เพิ่งมาทั้งลาวทั้งไทยนี่
ค่ะ
โอเคอยู่
ค่ะ
จ้า
โอ้บัดนี้มื้อนี้เป็นตาให้คุณแม่เราตั้งจิตอธิษฐาน เลขเลขเลข
เลขเลขเลขหยัง
เลขใหญ่เลยแหละโซเลขใหญ่เออเลขลาวเราค่อยไลน์ถามแม่
เลขเลขเลขใหญ่นำบ่
ค่ะ
เลขใหญ่นี่อันตามความฝันของเมื่อคืนเมื่อคืนนี้อาจารย์เพิ่นได้ตะตะเกียงเฮาเนาะ
ค่ะ
สิบเก้าสิบเก้าตะเกียงสิบเก้าเวลาสิบเก้านาฬิกาให้มันได้สิบเก้าเล่มเมื่อคืนนี้
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ย่าเลยฝันว่าคล้ายๆมีคนไปเอื้อนใส่คืออยู่ทางนี้แหละ
ค่ะ
สี่เจ็ดเด้อสี่เจ็ดเด้อพุ่นนะ
อ้าว ค่ะสี่เจ็ดสี่เจ็ด
<laughs> สี่เจ็ด เออ
อ่าๆสุภาพรวยไปขอหวยหินแหบสี่เจ็ดศูนย์บางอย่างนี่มันก็สิมาเข้าทางตรงกันกับของแม่
อัน บ่ ยายเราฝันเมื่อคืนว่ามีคนไปเอิ้นสว่าสี่เจ็ดเด้อสี่เจ็ดเด้อจะมันสี่เจ็ดหยัง
โอ้ค่ะแต่ว่าหาที่แน่ๆนี่ได้ยินสี่เจ็ด
เท่านั้น แม่นแหละ
อืมมันเพื่อเพื่อเป็นจังบุญเนาะแม่
ฮะ เพื่อเป็นจังบุญเนาะวันที่สิบหกนี่ค่ะ
ค่ะ อืมกันบัดนี้บ่ว่าแต่คุณแม่คนอื่นมาคือว่า เอฟ ซี เพิ่นมาขอหรือว่าเพิ่นมาบวงสรวงมาหยังเพิ่นก็ได้กันบ่บ่แม่
ได้ตลอดที่เพิ่นมาเฮ็ดนี่ค่ะ
ค่ะ โอ้ให้ว่าเอาผลไม้เอาหยังไข่เนาะพระอาจารย์ว่า
จ้าผลไม้
มาบะมาบนนี่
แตงโม
แตงโมเนาะค่ะเนาะ
มัก
ค่ะมักแตงโมมักไข่จังซี่เนาะแม่เนาะอืมตามที่เพิ่นมาขออธิษฐานเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าวันนี้พวกยายก็จะเอาหินมา
เออมื้อ มื้อมื้อเฮาไหว้หั่นเด้
จ้า
อืม
เพิ่นอั่นอยากกินแตงโมเนาะ
จ้าแม่นอีหลีมื้อนั้นอาจารย์
อืม
แตงโมตกลงไปลอยอยู่พุ่น
เนาะ
โอ
เออ้ผมว่าผม
ตอนหน้าเพิ่นบั่นพอไหว้เสร็จแล้วแตงโมลอยกลับขึ้นมา
อ๋อ
กับเกิดเหตุใส่อัน
เออ
ทั้งๆที่เป็นน้ำไหลหลากที่ไหลมาพี่
ก็หลายมานี่นางแพทย์ลงไปเอาเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ อืม
นางแพทย์เอาเอาขึ้นมามามาผ่าอาจารย์ว่าเป็นหยังศูนย์ห้าเก้า
เออ
อืมก็เลยได้
วันนี้ไปซื้อเลขมันเป็นเลขอันเลขดังพุ่นโอ้ย้บ่เอาพุ่นว่าค่ะ
โอ ให้ ให้ว่ามือมือพระอาจารย์มือมื้อนั้นเขาเจ้าก็จับปิงปองหกห้าเนาะห้าหกหกห้าเนาะแล้ว
เออ
ห้าเก้าเก้าห้า
ก็ เออ แล้วก็เก้าห้าห้าเก้า
มันเป็นเลข
เลข
จ่ายครึ่งนึงหรือบ่พากันเอา
โอ้ค่ะ ตีลังกาก็ได้ทั้งสองอย่างเนาะแม่เนาะ
ตีลังกา อันลูกสาวบอกโมที่มันไหลไปแล้วมาผ่าได้ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้าอ๋อ
มันไปซื้อเป็นเลขดังเลขอันเลยเศร้าเศร้าเศร้าคนว่าบ่ซื้อแหละคนว่า
อืม ค่ะ อืม
เอาเมื่อคืนนี่อาจารย์ฝันว่ามีแค่ไผว่าว่าที่ว่าอาจารย์ไต้อันนั้นให้ละนะ
เออ
เราฝันขึ้นมานี่แหละเขาย่างไปทางนั้นแหละเห็นคนหลายหลายฝันว่าสี่เจ็ดเด้อสี่เจ็ดเด้อคนว่า
เออ
อืม
<laughs> เจ้ามันยัง
แสงสว่างทันตาบ่
ค่ะเออ
สี่เจ็ดเด้อสี่เจ็ดเด้อ
จุดตะเกียงอั่นปู่อั่น
ค่ะ
พญานาคเสาห้าเมื่อคืน
เออเสาห้าอืม
แต่วันนี้สิพากันเอาหินมาเมื่อวานนี้เอาทรายมา
ค่ะ โอ้มื้อนี้เอาหินมาถวายพระอาจารย์เนาะแม่เนาะ
เมื่อวานทรายหลานเจ๋มาก่อน
อืมโอ้ก็ถือว่าโชคหมานนี่แม่มาพ้อมาพ้อคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญเพิ่นอุปถากอุปถัมภ์วัดว่าอาราม
เอามาที่แรกเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ได้เลขท้ายเนาะ
ค่ะอืม
สามตัว
อืมเลขท้ายสามตัวแม่นบ่แม่
สี่หกสี่เจ็ดเลยเนาะ
อืมค่ะ
ว่าไงมาเมื่อแรก
ค่ะ
รถรถที่เข็นมา
อืมถึงทราบ
วัดนี่มักจะออกหวย
อืม
นี่เด้รถดำคันนี้กำลังสิมา
รถดำ
เออ
นี่
คันนี้สองมือเลยเด้
ว่าโอ้
เออ
ว่า
เมื่อวานนี่ก็ทรายมามันนี่เอาหิน
เออ
งวดนั้นเอาหินกับทรายมามันออกกันพัฒนาเนาะ
โอ้
ออกลาวพัฒนา
อ๋อ
ออกลาวพัฒนามัน
โอ้มื้อนี้จักหน่อยนี่ก็สิเห็นฮอดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
ที่น้อยก็ฮอดแล้วนี่
ค่ะ
ย่างทั้งนั้นเนาะอาจารย์เนาะพันทีเนาะ
อืม
ตรงนั้นแหละ ประมาณปูนสามศอก
เอาเมื่อใด
ปูนสามศอก <laughs>
จะได้พากันส่วนกันมา
อ่า
<laughs> กันโยมมาถึงเฮ็ดงานบ่ม่วนเลย
มาแล้วว่าไปเลย
อ่า
เห็นบ่น่ะอันหมู่บ้าน
เฮ็ดผู้เดียว
สายบุญมากวนข่อย
อ่า
ไปจับน้ำข่อยมาพังเลยน่ะ
นะ
อยู่นี่เราบ่มักให้ไผมาอั่นเฮ็ดนำเด็ดคันข่อยได้เฮ็ดแล้ว
มันให้เฮ็ดผู้เดียว
ว่าอันอันนั้นสามสี่ซอบก็สิมาหิ้วซอยดอกอะนะ
เออ
ส่วนกันมา
อืม อ่า
กำลังสิแล้วนะอันเขาเขาละมาเนาะโยมละมาโอ้ยอันให้ซอยเอาบุญแน่พุ่นน่ะไปจับแล้วพังเลย
อ่า
ว่าแล้วเนาะปกติท่านกำลังเฮ็ดงานนี่โยมมาบ่ายนำนี่ต้องมีแนวเลย
อาจารย์จะเอาดอกหยังขึ้นมาใส่ก่อน
อืมดอกไม้มาปลูกกันบ่
เอาดอกไม้นะเอาดอกหยัง
มันต้องเป็นบริเวณแบบนี้ต้องเป็นดอกไม้ลำไร
อืม
แดดลำไรเราต้องเบิ่งบริบทมันพร้อมด้วยว่าต้นไม้ชนิดใดที่จะมาควรมาปลูกมันจั่งสิงามนะ
ไปหาดอกกระดาษสีแดงก็มีอยู่นะ
ดอกกระดาษนี่มาปลูกแถวนี้บ่ได้ดอกว่า มันเป็นพื้นที่ร่ม
จ้า
มันไม่แดดมันไม่ที่มันไม่โล่งแจ้ง
อืม
ดอกกระดาษนี่มันต้องปลูกในที่โล่งแจ้งที่แดดจัดๆเพราะมันเป็นดอกไม้แดด
อืม อืมอืม
วันจันทร์บ่
ห้าเก้าหกอ่า
เอ้ ยมามาอีกแล้ว
อ่าปฏิ
ไปขออยู่หอยหินแหบแม่อาจารย์ได้ห้าเก้าหกอันนี้ก็ได้
เพิ่นก็หยิบจังซี่ล่ะอาจารย์
ห้าเก้าหกคือกัน
อ้าวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้ว
เอ้ย อย่าลืมนะมันมัน
คนลุกเลย
คน
บ่หนีเก้าเด้ปีเนี่ย
อ่า
สาธุสาธุ
อ่า
เลขมักมีเก้า
ได้ตัวเดียวกันอยู่หอยหินแหบเลย
อ่าสุภาพยังอ่ะพี่ยังเดี๋ยวบ่บ่ยังอยู่เพิ่นก็ได้ซุ่มไปก็ได้
เด็กเด็กนำโชค
อ่า
จ้าจ้าจ้า
อ่ามามา
เด็กนำโชค
โหตัวเดียวกันกับที่ห้วยหินแหบ
เพราะว่าคำนั้นคือตรงกันเลย
เออเพราะว่าว่าอันแม่เพิ่นก็ว่าอธิษฐานอยู่ได้ว่าถ้าสิออกมาอันห้าเก้าหก
เลยอ่ะ ถ้าสิออกอีหลีให้ออกคือห้วยหินแหบได้เลยไหมคะอาจารย์
มา มาโฟกัสเออเดี๋ยวนี้ละแม่ย่าเห็นอยู่ย่าเห็นอยู่โอเค อ๋อพี่น้องคะตรงกันเทิงวัดอ่า
อืม ห้วยหินแหบแล้วก็
ห้วยหินแหบเนาะค่ะ
วัดอาจารย์ปานคร
ค่ะด่านนครเนาะค่ะก็ตรงเป๊ะเด้อค่ะพี่น้องเด้อห้าเก้าหกจัดไปจวดจวดค่ะ
โอ้ย
โอ้อ่าสาธุสาธุเด้อปู่ย่าเด้อ
สาธุสาธุ
ให้ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะพระอาจารย์เพิ่นเด้อค่ะ
นี่บอกมันมาเก้าอยู่ที่หัวเลขมัน
ขึ้น ห้าเก้าหกกับสี่เจ็ดแม่ฮะเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ดกับแม่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดนะคะของคุณแม่เพิ่นฝันนะคะใหม่ๆหมัดๆนะคะขอร้านได้ร้านนะคะพี่น้องเด้อค่ะบนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะพี่น้องเด้อผู้ใดมาขอก็ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแล้วก็ผู้ที่เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็สิเอาปู่เวทมานะคะพี่น้องค่ะพระอาจารย์ก็สิเฮ็ดฐานไว้ สูงห้าเมตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ถือว่าเป็นโอ้ราคาหลายหลายแสนเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ถ้าห้าเมตรนี่ก็สิเป็นแสนกว่าสองแสนพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อ๋อค่ะพี่น้องค่ะ เลขมาขอนะคะพี่น้องเนาะวัดป่าดานนครเนาะค่ะเลขธูป เจ็ดหนึ่งสี่น้องโฟกัสหยิบตรงกันกับหวยหินแหบเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขอันตรายเด้อตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะห้าเก้าหก แล้วก็คุณแม่ดวงเฮงเนาะค่ะถือเบิดปีอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
เขาเก่าแล้วมันเป็นเดือน
บ่ว่าสิน้อยลาวไทยเนาะค่ะคุณแม่เพิ่น
คันเฮามาขอก่อนนี่ออกเทิงบนล่างเลยเด้เนาะ
ค่ะโอ้
น้องโฟกัส
โอ้ค่ะแม่นแม่น
ตอนนี้
ค่ะวันนี้แม่ดวงเฮงสี่เจ็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะคะพี่น้องค่ะขอร้านได้ล้านค่ะพี่น้องค่ะสามมื้อได้ล้านเท่ากับขอคือเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อสามมื้อได้ล้านเนาะค่ะสามมื้อได้ล้านค่ะพี่น้องค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็
ตั้งเป็นไทย ว่ามันหยุดเลย
ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า
ไม่ใช่มันเป็นมันหันค่ะตัวมันโลก
ค่ะอันนี้เป็นที่อยู่วัดพระอาจารย์นะคะพี่น้องเด้อตั้ง จี พี เอส ว่าบ้านตองนะคะพี่น้องค่ะบ้านตองนะคะมัน
อัน
มันสิมาฮอดนะคะวัดป่านครบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อให้ตั้งว่ามาบ้าน
ขอตู้ บริจาค
ตองนะคะพี่น้องเนาะค่ะนี่ล่ะที่อยู่วัดพระอาจารย์
รู้จัก
ด่านนครนะคะพี่น้องเด้อ
ว่าสิหัวหลอด
สาธุ
สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ค่ะจะได้มาร่วมอีกอาจารย์
ได้เป็นกำลังเสริม เอ่อเผยแพร่คุณงามความดีเผยแพร่ พุทธศาสนารวมกัน
ค่ะ
ให้ได้มีผู้ชมผู้เห็นผู้รับรู้หลายๆที่ ตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็พิจารณานะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้ ธรรมะได้ข้อคิดได้เห็นอะไรดีๆหลายๆที่นะ
ค่ะ
เป็นกำลังเสริม
ค่ะ
เป็นเปรียบเสมือนผู้ติดทองหลังพระนะ บ่ได้ต้องการ อหย่างมากมายจากไผแค่ได้เผยแพร่ให้รับรู้เผยแพร่ให้ได้ชมได้เห็นก็ ถือว่าเป็นกุศลนะ
เพราะเพิ่นได้มาขอพรนำกันเนาะอาจารย์เนาะมันนะคะ
แม่น จะได้ นั่นจะได้ ช่วยกันดูแลรักษา ตรงไหนที่ ไม่ ไม่ถูกไม่ควรก็จะได้ช่วยติช่วยเตือนกัน
ค่ะ
จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เราเป็นผู้ยอมรับฟังความคิดเห็นของส่วนรวม
ค่ะอาจารย์
จะได้ดีที่สุด
ค่ะเจ้าค่ะ
นะ สาธุ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์สาธุ